ทุกคนอย่าลืมรีเสียงกันนะหูแตกไม่รับผิดชอบนะ
เหมียวเหมียว
เข้าไปในนี้
โอ้
ว่าไง
เดี๋ยวแบร์ถือเองก็ได้ค่ะ
คนถือไฟฉายเคยแบร์
อุ้ยแม่มึงเฮ้ยเดี๋ยว บอกไอ้คีนี้เจอปืนด้านขวาเจอปืน
ด้านขวาเจอปืน
แบมดูดิ
ใช่ใช่
ดูไอ้ปืนที่แบบว้าย
ไม่รู้เรื่องเลยพวกเฮียนี่กรีดกันอยู่
ไอ้นี่ดับแล้ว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 
เอ้ยติด
เราต้องไปกู้ศพนะเฟีย
เอาเดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้ อ้าเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
แกวิ่งกลับไปที่ยานเว้ยแล้วก็พิมพ์ในคอมอ่ะว่าแซด3
แซด3
อ่ะฮะไปเลย
แซด3แล้วมึงไว้ใจคนหลงทางกลับเรือนะกูถามจริง มันเกิดอะไร แกข้างหน้ายานมีมอน
Fast as fuck, boy.
อี fucking แกข้างหลังยาน แกอย่าไปทางนั้น
เรียบร้อย
แล้วเขาเห็นใครยังมีชีวิตอยู่ไอ้เหี้ย
เหมียวเหมียว
ไปเอาของทุกอย่างที่ขายได้ไปขายกันดีกว่าถึงเราจะรู้ว่า ไม่ถึงโควต้าแล้วก็ ไม่มีทางเลือกแล้ว
ไหนอะของไม่เห็นมีเลย
มีแค่นั้นแหละที่คิงกำลังยกไป โอ้ยสิ้นหวัง เอาผมไปด้วยค่ะเอาผมไปด้วย
ผมไม่อยากอยู่แล้ว
เรียบร้อย
ลาก่อน
เอาแล้วไอ้คนยืนตรงนั้นรอด
อ้าว
ฮะ
แต่ของไม่ขาย what the fuck
เอาแล้วแบร์รอดได้ยังไงอะ เอาคนยืนรอดเฉยงง อ้าวแล้วกูเหลืออยู่คนเดียว what the heck ไปด้วยได้ปะ ขอไปด้วยได้ไหม เอาไปเลยเย้อ้าว ไหนอะ อ้าวไหนอะ อ้าว
Your hard work is invaluable to the company.
อ้าวคือกูมึงไม่ต้องการกูเหรอ กูไม่เป็นที่ต้องการอย่างนั้นหรอ ได้มึงไม่ต้องการกู <laughs>
เหมียวเหมียว
ตัวเหี้ยอะไรโดดอยู่อ๋อ
ห้องแมลงมาเฟีย
มันก็จะมีตัวเหี้ยอยู่สี่ตัวมอส
ใช่
แบร์มีกุญแจล็อก
หน้าซ้ายมือน่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่มาเฟียมันไม่ใช่มาเฟียมันคือแบ็คกี้ถอยวิ่ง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 
มันทำอะไรได้อ่ะ มันไปแล้วอ่ะ
ดีแล้ว
ประตูเออ สวัสดี
นี่ไงแมลง
เอ่อ
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เนี่ ยขี้ขวาสิขี้ขวาสิ
ตีแล้วตีตีตี แกตีมันแกตีมันแกตีมัน
ตายแล้วเรียบร้อย
ไม่มีอะไรตรงนั้นอะ
อ๋อทางนี้ก็ตันโอเค มันต้องไปฝั่งนู้น
มีตัวอะไรข้างหน้าไม่รู้มีตัวอะไรข้างหน้าไม่รู้
ฮะอะไร แกเจอตัวอะไร
ไอชายอะไอชายกายอะ
แบ็คเคนนะ
เออ
เข้าไปก่อนนะ
แม่งดักทางหน้าเลย
ไปเราจะเขาเรามีวิธีรับมือมันเว้ย เราแค่อยากไปจ้องหน้ามันมันก็จะ ไม่ทำอะไรเรามั้งขอทีมงานส่องไฟหน่อยครับ
ทำ กินหนูให้
ไปเลย เขาไม่ไว้ใจให้แกถือพลั่วดิประเด็นนะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ
ทางนู้นไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
แก อะไร มันอยู่ข้างในเหรอ
ไอ้ ไม่เคียนะมันด่าเขาอีกแล้วอ่ะ
เอาพวกไปอย่าตีเขาตายก็พอโอเคไหมเดี๋ยวเขานำเอง
ซ้ายหันซ้าย
เรา ต้องทำแล้วอ่ะเพราะว่าแบบเราไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าเราไม่ฟาร์มด่านนี้
ทำไมแกไม่เจอมันบ้างอ่ะ
ถ้าเราไม่ฟาร์มด่านนี้แล้วก็ไม่รู้จะไปฟาร์มด่านไหนแล้วอ่ะ
แก
อ่าฮะเขาอยู่นี่ เออสวยมากแบร์เก่งที่สุด พยายามดูหลังดูอะไรไปด้วยเผื่อไอ้แบ็คเคนมันเดินตามจะได้แบบไม่ตาย แกอยู่ไหนโอเค
ไปประตูหน้าไหม
ลองลงไปดูข้างล่างกัน อุ้ยอุ้ยถอยถอยถอย
อยู่ด้านหน้า
ถอย
จะด้วย แม่
ว่าไงว่าไงพี่นะ
แม่ คินตุย
อ้าว
ไฟฉายอยู่นี่
หาย
เอาไงดี เอาของไว้นี่ก่อนไหม เดี๋ยวไฟฉายแบลไฟฉายไปยัง
เดี๋ยวลองงมหาทางก็ได้ มาแล้วมาแล้ว
ปะขึ้นกลับไปนี่ก่อน ไปทางไหนวะแบ
ไม่แน่ใจเลย
แบ
ทางนี้ปะ เหมือนจะไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ว่ะแบ น้องไปแล้ว บอกทีว่ามันเดินตามอยู่
อืมมันเดินตามอยู่
ไม่มีแล้วแบ เอาโยนในคีมไว้นี่ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาไฟฉายก่อน
นี่อยู่ที่แบร์อยู่ที่แบร์
เอาเหรอ
เอาปะเอาปะ
ไม่ถือไว้เลย เราควรจะทิ้งไอ้คีนไว้หรือว่าเราควรจะกลับไปเอาไอ้นี่วะ
นั่นน่ะสิ ครีมกับอันนี้ใครมีค่ามากกว่ากัน
เพราะว่าไปทางนี้ปะ เฮ้ยอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงรักเหี้ยอะไรกูขนาดนั้นน่ะ ไปทางนี้เหรอ
ไม่ใช่เฟียเรากลับมาทางเดิมทำไมไม่รู้
ทางนี้ปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ครีมมีค่า5 บาทใช่ปะ
เออ
แล้วสมมติถ้าเราทิ้งครีมแล้วจะโดนหักกี่บาท
5 บาท ปะ
งั้นอันนั้นแพงกว่าครีมทิ้งครีม <laughs> ทิ้งครีมเลยครีมอันนี้
เราควรทิ้งครีมไว้ที่ที่สว่างหน่อยๆ ครีมจะได้ไม่เหงา
ไม่มีเงา
ไม่ตรงนี้มืดไป อ่ะครีมอยู่นี่นะ เอ๊ะทางไหนวะ
ไม่รู้อ่ะต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย อีกแล้วแบ
ด้านหน้าเหรอ
ข้างหลังเขาเนี่ย
ข้างล่างเปียด้านล่าง
โอ๊ย เย็ดแม่กูหาทางออกไม่เจอ แล้วไอ้เฮียสลามเฮียนี่กูต้องทำไงกับชีวิตอ่ะ ถ้ากูโดนมันแดกได้ไหมอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วย สมมติว่ากูโดดข้ามสลาม ข้ามได้ก็เฮียแล้ว ชิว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  ทางนี้ก็ไม่ใช่ มึงเลิกยุ่งกับกูดิ
ไม่เข้าใจอ่ะคือเวลา
เบคเคนเหมาทีมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงรักกูอะไรขนาดนั้นล่ะ
ตอนในแบร์ตายที่ไหน แบบ แม่งยืนจ้องอยู่ตรงมุมมาแบบ อะไรคิดอยู่ที่มันจะไปพุ่งหาใครวะไม่มีใครมองแม่งสักคนเลย แล้วก็แบบไอ้แบร์ก็หันไปเจอ
วิธีสู้ไอ้เหี้ยนั่นนะดูนะ
ยังไง มึงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนั้นมันน่ากลัวมากเลยรู้ป่ะแบบกูเดินตรงไปกูก็เจอมันกูเลี้ยวซ้ายกูก็เจอมันกูจะออกประตูกูก็เจอมันไอ้สัตว์
เนี่ย กู เนี่ยสมมติเจอมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนสมมติมึงเป็นมันไหมแบ็คเคน ไอ้เหี้ยกลับมาที่เดิม